นะครับ สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนช่างทุกคนนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ เป็นเขาเจาะทำถนนคอนกรีตอยู่ตรงข้ามนะครับ เรามาดูกันนะว่า แนวทางนะครับ มีสอดแทรก เกี่ยวกับการวัด มอเตอร์ แล้วก็ตัวนี้น่าจะโดนจิ้งจกนะครับ มีปัญหา ไม่เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ เกี่ยวกับ switching อ่ะมาดูแนวทาง วัดหม้อแปลงไอ้วัดโทษที วัดมอเตอร์คอยเย็นนะครับไม่ใช่หม้อแปลง ก็ตั้งโอห์มนะครับ ตั้งโอห์มเลย นะครับ มันจะมีอ่าสีแดงนี่เป็นไฟ สามร้อยโวลต์นะครับ สีดำเป็น ground สีขาวเป็น วี ซี ซี สิบห้าโวลต์ สีนี้นะครับเป็น วี เอส พี นะครับ วี เอส พี ก็คือสัญญาณ ที่ speed อะเวลาเบอร์หนึ่งมันก็จะมีไฟประมาณนี้เบอร์สองไฟประมาณนี้เบอร์สามไฟประมาณนี้นะครับ สามจุดสอง สามจุดห้า อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เป็น feedback นะครับ เอฟ จี นะครับ เหมือนสัญญาณ ป้อนกลับก็คือมันจะเป็นพันนะเส้นนี้สัญญาณป้อน ถ้าไม่มีมอเตอร์ สัญญาณป้อนกลับเป็นพันตัวนี้นะครับ อ่ะ ตัวนี้จะถ้าไม่มีมอเตอร์มันจะขึ้นประมาณหกโวลต์แล้วตกลงมาเรื่อยๆแล้วก็สวิงขึ้นแล้วแต่รุ่นนะบางรุ่นก็นิ่งหรือยังไงเนี่ย ก็จังต้องต้องวัดดูนะครับมันจะมีไฟอยู่ ส่วนเส้นพวกนี้จะมีสิบห้าโวลต์ตัวอยู่แล้วนะครับสิบห้าโวลต์อันนี้ก็สิบห้าโวลต์ อันนี้มีสามร้อยโวลต์กล่าวเอามาวัดกันเลย ตั้งโอห์มตั้งอ่าเป็นวัดโอห์มนะครับ สลับ จะได้ประมาณนี้นะถ้าโอห์มต่ำๆก็คือมันมันรั่วหรือช็อตไปแล้ว สีขาว อ่า สี่สิบ เค สีเหลือง สองร้อยสามสิบ เค สีน้ำเงินก็ลองสลับดู เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เค ประมาณนี้นะครับ คืออยากให้มันได้โอห์มต่ำๆถ้าได้โอห์มต่ำๆก็คือ มันช็อตหรือมีปัญหาไปแล้วนะครับ ถ้าสลับข้างอย่างเงี้ย สมมติไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเราก็สลับดู มันต้องขึ้นข้างหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับแต่ถ้าสลับมันขึ้นทั้งสองข้างอย่างเงี้ย สมมติว่าข้างนี้ก็ขึ้น เจ็ดร้อย เค ข้างนี้ก็ขึ้นเจ็ดร้อย แสดงว่ามันรั่วมันอาจจะรั่วมีปัญหาในวงจรก็คือใช้ไม่ได้นะครับแบบนี้ก็เคยเจอ อ่ะมาดูในส่วนของเมนบอร์ดแผงเมนบอร์ดนะครับ มันอยู่ฝั่ง switching นะเราก็วัดเลยอันนี้ หนึ่งโอห์มหนึ่ง ได้ หนึ่งจุดสอง โอเค วัดค่าความต้านทานไอ้วัด R ที่ค่าต่ำๆดูว่ามันมีขาดไหม บางที ไอ ซี อาจจะไม่ช็อตหรือยังไงอ่าอันนี้ห้าโอห์ม เหลืองม่วง ทอง นะครับ ก็ประมาณ สี่จุดเจ็ด โอห์มหรือห้าโอห์มอันนี้ได้ห้าโอห์ม คาดเคลื่อนนิดนิดหน่อยครับ ถือว่าได้ แล้วก็วัดไดโอด ไดโอด ไดโอดตัวนี้มันอยู่ อ่าเหมือนมันช็อตเลย ไดโอดตัวนี้ด้วย นี่ปกติจะขึ้นอย่างนี้ ศูนย์จุด หกเก้า แล้วสลับข้างก็จะ ก็จะขึ้นประมาณนี้ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือไดโอดดีแต่ทำไมตัวนี้มันแปลกๆหรือว่า ไอ ซี ตัวนี้อาจจะช็อตไปแล้ว ฟิวขาดไหมถ้าไม่ขาดก็ไดโอดตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ วัดปีด อ่า ไม่ขาดไดโอดตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหา ส่วนมากไดโอดตัวนี้ช็อตฟิวจะมักจะขาดอยู่แล้วนะครับ ถ้าตัวนี้เสีย น้อยนะฟิวจะขาดบางทีถ้ามันช็อตเยอะๆมัน เราก็ต้องวัดฟิวอยู่แล้วเนาะเพราะว่า บางทีมันมันบอกไม่ถูกนะครับ ช็อตช็อตแบบ รุนแรงมันก็ขาดได้แต่ถ้าช็อตแบบรั่วๆอย่างเงี้ยมันน่าจะรั่วเพราะว่าจิ้งจกมันเข้านะครับแต่ถ้าฟ้าเกี่ยวกับฟ้าแน่นอน อ่าฟิวขาดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะล้าง ล้างตรงนี้ดู เนี่ยตัวเนี้ยนี่อันนี้ช่างกบตั้งปี๊ดนะตั้งแบบปี๊ดนี่ ไม่สัญลักษณ์ไดโอดไดโอดตัวเนี้ยที่ช่างกบวัดเมื่อกี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ มันเหมือนมันช็อตเลยเห็นไหมครับ ยี่สิบโอห์ม ฝั่งนี้ก็ปีดยี่สิบนึกว่ามันมันขนานกับตัว อาร์ สี่จุดเจ็ด มันไม่ได้ขนานนะครับ ไม่ได้ขนานกันนี่ปีดยี่สิบ เดี๋ยวช่างกบจะลอยดู ว่ามันเป็นยังไง เราวัดพวกนี้เราก็ต้องวัดอุปกรณ์รอบๆพวก ไอ ซี ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ R เป็นค่าต่ำๆนะครับถ้าเกิดว่ามันมันเป็นแบบนี้ เราล้างล้างทำความสะอาด ดูซิว่า มันช็อตไหมหรือว่า ไอ ซี มันช็อต ไปทำ อา ขาดซะเนาะ ไปโดน อา เมื่อกี้นี้เป็นรอย อ่าแสดงว่าไม่ใช่นะครับ น่าจะช็อตที่เดี๋ยวมาดู เป็นแบบไดโอดนะครับน่าจะช็อตที่อ่าได้ ศูนย์จุดสี่ นะครับเห็นไหม ศูนย์จุดสี่ ฝั่งนี้ต้องไม่ขึ้น โอเคนี่ฝั่งนี้ต้องไม่มีค่าความต้านทานอะไร นะครับ อ่าฝั่งนี้ขึ้น ฝั่งนี้อาโนดฝั่งนี้แคโทดนะฝั่งลบแคโทดแต่ถ้าใช้งานจริงๆอ่ะฝั่งนี้เราใช้เป็นฝั่งบวกเนาะฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งลบ อาโนดคาโทดนะครับ น่าจะช็อตที่ ไอ ซี ช็อตที่ ไอ ซี อันนี้น่าจะเป็นขาไฟ ไฟสูงหรือเปล่าดูก่อน ทำการถอด ไอ ซี ออกมานะครับ ไอ ซี มันช็อต ไอ ซี ช็อตนะครับเป็นเบอร์ เอ หกศูนย์หกหนึ่ง เอ็ม นะครับ ช็อตระหว่างขามันจะเป็นขาเหมือนขาไฟเลี้ยงอะขา วี ซี ซี หรือเปล่า นะครับ หรือยังไง เพราะว่าถอดออกแล้ว ไดโอด อืม วัดแล้วนี่มันไม่ขึ้นยี่สิบโอห์มนี่ ถอดออกแล้วนะครับ นี่ไม่มีอะไร เดี๋ยวจะหา ไอ ซี มาใส่ดู มีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ใช้ได้เปล่าเดี๋ยวใส่ดูครับ มีไดโอดตัวนี้ที่ช่างกบวัดแล้วมัน ตัวนี้ตัวเดิม ขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า ร้อย สามสิบโอห์ม เมื่อกี้มันยี่สิบ ไม่แน่ใจว่าใช้ได้ปะเพราะว่าตัวนี้ ช่างกบเอาไว้นานแล้วนะครับซื้อมานานแล้ว โอ้นานมาก เหลือตัวเดียวเดี๋ยวจะลองดูครับ ครับได้คำตอบแล้ว ไอซีตัวที่ช่างกบใส่ตัวนี้ที่เก็บไว้นานใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้เป็นตระกูลอ่า H นะครับลงท้ายด้วยหกหนึ่ง H ปกติก็ใส่อ่า A หกศูนย์หกหนึ่ง M ใส่หกหนึ่ง H ช่างกบใส่หกหนึ่ง H นะครับ หกหนึ่ง H ก็ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ตรงไดโอดตัวนี้มันมีมันผิดปกติยังไงมันต้องได้แบบไหน บางทีไปซื้อมา ตัวนี้ตัวที่ว่ามัน เหมือนมีปัญหามันจะได้ค่าไดโอดเลย นะครับ เนี่ย ศูนย์จุดสี่ เหมือนกัน เนี่ยได้ค่าไดโอดเหมือนกัน ค่าความต้านทานมันน่าจะเยอะ นะครับ มันได้ สามร้อย เค เมื่อกี้มันได้ร้อย ร้อยโอห์มเป็นโอห์มนะ ร้อยสิบสามหรือร้อยเท่าไหร่ที่ว่าเปลี่ยนรอบ อ่าเปลี่ยนรอบ ที่ว่าเปลี่ยนออกเมื่อกี้นี้นะครับตัวแรกของมันได้ยี่สิบโอห์มนะครับเนี่ย ไม่มันได้แค่นี้ประมาณ โอเคเดี๋ยวมาวัดกัน ไฟมันออกปกติ H H ใช้ได้นะต้องกบใช้เบอร์ H นี่ครับนี่เห็นไหม A หกศูนย์หกหนึ่ง H ตัวหลัง H ได้นะครับ M ก็ได้ M ของมันเป็นเบอร์ M เปิดปุ๊บ ติดแล้วนะครับ แป๊กแล้วนะ ทำงานแล้ว เดี๋ยวเอา อ่า พัดลมคอยเย็นใส่ พัดลม เปิดปุ๊บ หมุนแล้วนะครับ หมุนแล้ว ชุดนี้ไม่ได้เสียเนาะมันก็ใช้ได้อยู่แล้ว ปิดก็ ไฟปกติไหมมาดูไฟ หมดแล้ว สองโวลต์มี ห้าโวลต์มีโอเคปกติไม่มีเกินไม่มีขาด นะครับก็ประมาณนี้นะครับถือว่าใช้ได้แล้ว นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางนะครับในการตรวจเช็คแล้วก็เบอร์นี้ก็ใช้ได้นะครับที่ลงท้ายด้วยเห็ด โอเคขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับผม แนวทางเล็กๆน้อยๆครับผมขอบคุณมากครับ